สวัสดีครับ เต่าซูกาต้าอุดรบ้านสวนกัปตันจีนะครับวันนี้ จะมา แนะนำน้องเต่าหนึ่งตัวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นน้องเต่า ไซส์ขนาด เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับน้องเต่าตัวนี้ เจ็ดจุดห้า นิ้วแล้วนะครับเป็นเต่าที่สามารถ ลงดินได้แล้ว แล้ว นะครับ นี่น้อง หาง มันจะสั้นนะครับมีโอกาสที่จะเป็นตัวเมียนะครับตัวนี้มีโอกาสที่จะเป็นตัวเมียรอยขยายดีนะครับ สีเข้มนะครับ กินอาหารทั้งอาหารเม็ดผักหญ้าใบหม่อนอัญชัน นะครับที่สำคัญ นะครับอาหาร ของเราเอาอาหารมาให้ดูหน่อยนะครับอาหารของเรามี ขายด้วยนะครับมีขายด้วยสำหรับอาหารเต่านะครับ โบ บูเตอร์นะครับโบบูทออร์แกนิกนะครับ Premium Tortoise Food นะครับตัวนี้นะครับมีทั้งเป็นถุงและก็มีทั้งเป็นขวดนะครับ อยากได้สนใจอาหารเต่านะครับก็ติดต่อมานะครับที่เราได้นะครับ สำหรับน้องเต่าวันนี้นะครับ ค่าตัวของน้องนั้น นะครับสามารถสอบถามได้นะครับ สอบถามมาในแชทในเพจหรือจะโทรถามได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด สาม หนึ่ง สี่หรือที่เฟซบุ๊กจิ๊บกัปตันจีนะครับ หรือไม่ก็ในเพจนะครับ เต่าสุกต้าอุดรบ้านสวนกัปตันจีนะครับสำหรับ เต่าของพวกเรานั้นมีหลายไซส์หลายขนาดนะครับสำหรับวันนี้นี่เป็นน้อง ตัวนี้นะครับ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ มีโอกาสที่เป็นตัวเมียนะครับถ้าสนใจ ก็ ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ